สวัสดีจ้าพี่น้องวันนี้มากินเนื้อย่างกันจ้าวันนี้ลานเคยกับลานสาวมหานะจาะเนาะนี่หอมๆเลยกินกับข้าวเหนียวเนาะไปเราไปกินกันเลยจ้าพี่น้องเสร็จแล้วทีนี้หันห่นหันห่นหั่นแล้วสิไปกินปัดนี่น่ากินไหมล่ะนี่นโอโ้โห เดี๋ยวหัน่นเดี๋ยวไปกินกันพี่นอ้องให้ลานเคยหั่นนะคะน,น้ำจิ้มนะน้ำจิ้มกใส่ดีเพิ่ใอใช่ไหมล่ะข้าวขมตัาข้าวขมก่อนแก้วข <c oughs> มใช่ไหมละ่ะอืมใส่ใส่ดีเข้าไปเนาะใี่ซอสใส่เทสแต่ว่าของจีนจะใส่แบบบ่ใส่ดีเนาะอีกถ้วยหนึ่งแยกกันนี่ปลาใสด่ดีขมขมเลยเนาะ กินขมหอมหอมใส่พริกไทยเนาะร้านให้ได้กินร้านเคยใส่พริกไทยหอมหอมเลยพี่น้องอย่างไม่ไหม,ไมกินกับข้าวเหนียวนี่ <g ül üyor> สุดยอด <g ül üyor> เ <g ül üyor> เดี๋ยวเราไปกินกันนะจน๊ะเนาะนี่พี่น้องเสร็จแล้วเราจะกินกันแล้วนี่นี่นี่นเนื้อย่างหอมหอมเลย ก่อนไปกินยินก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องจินพาสแซบในเด้อค่ะมีทั้งเพจแล้วก็ยู u ูบแล้ะค่ะเนาะจึงไดากจะขอบคุณหลายๆเด้อจ้าร้านสาวกับร้านเคยมหาเนาะจ๊ะมือนี้ไปกินกันเลยเดี๋ยวจินใหไฮร้านเคยติดมากนะจ้ะเนาะตติดาไปกินกันเลยร้านสาวชื่อตั๊กกับชื่อติกเออติกพี่สาวว่าชื่อตั๊กกินกันเลยดีๆเรียกสัมพันธ์ ติ๊กกับแจ็คครับโอเคไปกินกันเลยมา,าครับจวดจวดครับกินน้ำข้าวเหนียวครับข้าวเหนียวกินข้าวเหนียวนะ้ำอ่ะติ๊กกินเลยโเนือ้อยา่างแจว่วมีแจว่วอันนี้เป็นแจ่วขมติจังนี่ของร้านเ,เคือขมครับ <laughs> แจ่วขมกินกับกินแจ่วธรรมาชาติกับร้านสาวอ่ะกินติก๊กไปครับจวดโมโบรายเลย,มลยผม <laughs> <laughs> จวดแต่งเดียว เพิ่งได้หยุดงานก็นเลยมา้อาหารไ่เห็นหไงดิไม่เป็นยัน้ไงเลยนะตมาผักคือเย็บต่อไหมอีกตัวเย็บต่อ <c oughs> เอากินเลยผักก็มีผักซีกนหอมด้วยจ้ะลืมบอกค <c oughs> ันมาเบิดยางหลายเบิดซีมยังไงก็ได้ หอมพร mm ิกไทยกินน e ิดเดียวได้ผมแซ่บมากหอมพริกไทยเนาะหอมเยื่อเยื่วหน่อยพึ่งจะยุ่งงานกันเลยมาเที่ยวแวะมาเอาของัน แยวมาเอาเข่าวสารฝา,ากมันจากบันนองนะจ๊ะติดกินกิน่นลายเลยกินเลยดกินเดียนลายเป็น,นจิงจิงเลยดกินเดือ <c oughs> ถึงบุถึง,ถง,ถงอะไรัะหอมนิ้วเข่าพี่น้องม่ยังเนี่ยกินกันเลยขมเศร้าไขาเร่งเขาเร่ง <c oughs> <c oughs> บายเจ้าแัดมาลเ้าอยากเห้นเตียงหาม่วงคุนมาเลวเ้ว 5 cháo, mì, thiền, mì ngon, Chim chim Bầu và gồm ừ. <laughs> bị <bí> lái rồi. <cười> <cười> ừ. Không bị แซบอีหลีแซบอีหลีข้าวเหนียวกันนึงเองฮอนฮอนได้พี่น้องอู้สุดยอดแซบครับข้าเหนียวฮอนฮอนข้างขาอะไรก็หอ,อ,อมดีเป็นโดนมาเทียนงึงนะจ๊ะเนาะหอมมาเทียนไปกินเนื้อย่างเนื้อติดมัน เพื ừ, ja. ่อนพักเนี่ยเบนท์คอร์สเพื่อนพักกะแก้วคายๆจิ้มจิ้มิุ่มเนื้อย่างอืมพริกเผ็ดตัวละพริกดีขนาดพริกคนจะบอกพริกใจ เนื้อหนึ่งโลสิโลหนึ่งมาเด็กพี่น้องนป็นโลเด้เนื้อแพงกินหมูเนื้อหมูกินแพ่งแล้วนี่หมูแพงต้อเนื้อเหรอไม่นะ่เข้าใจหมูคือแพงวะเนาะจับักบบานเขาจองกินหมูฮะใช่ไหมแพงแค่ปีใหม่เนาะแม่น ิมลูกคือบุรองขมเบ้งเนี่ยผักซีดอะถูกเนาะผักถูกเนาะตอนเนี่ยง่ามคับตอนนั้นอ้ยแย่มากักตีโควดง่ามมาบอกเลยนาิปิบบกำบังไง เห็นงานอยู่กับน้องไส้หรือเปล่าบริมหาจากักรีมองดูกันเมื่อยเบืงบ่งเอฝากก,ากาดไลค์กดแชร์ห <c oughs> น่อยเด้อกดกดซับสไครต์ช่องช่องเฮียงก่อนกินผ้าแซบกินผ้าแซบครับ เป็นป้านะเนี่ยเป็นป้าหรือเป็นย่าให้เขาดูแลแสบอีกส่องเพิ่นส่องเพิ่นนี่สมคำล่ำลือเลยแซ่บอีกกินปลาแซ่บหยุดบ่ได้แซ่บเลยมาเลยน้อกเลยไปพัางกินข้าวใจอยากกินข้าวมันยังอยู่เบาเถ่าอย เอาจักไปเลยโรยมันใหญ่ปวดเรากินค้าใหญ่ดิยอมข้ามหน่อยเพิ่นกูเบิ่งเฮาอยู่งลงมั้ง ก็อย่างนี้แก้มเข้าไปเลยโดนมาจกกับหนักเลยกลันนล่าอู้เมย์ยก็ฝากอกอไลค์กดแชร์ใลเดจ้าลูกหลานเล่นลนุ้นไม่ค่อยดียมากลยโดนมาแค่นึงเ้าไม่โอกาสนะทีน้ำกันเรื่อย สวัสดีปีใหม่ครับสวัสดีปีใหม่บ้านกบเบ้านกบเล็กครับปีใหม่บ้านกบเล็กครับงานหลายพี่ก็แต่ไหมดิโอโหหมักแตงไปนเลย ต้องคนติดไหม mm. ไปล้วค้าพี่น้องเยอะมากเลยคลิปมันยาว,วนาะจ้ะเนาะเดี mm. ย๋ยวร้านเคยกับร้าน่ากิน ก่อนไปถึงจะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามชอ่องสุนพัสน์แสบในเด้อค่ะนี่ทั้งเพจแล้วก็ยูทูบนะคะเนาะยังไยาก็ขอบคุณหลายๆด้วยจ้าครับสวัสดีครับพ่อกันไม่คิดนะจ้าบ๊ายบาย